สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube ราตรีมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้ก็ได้นำวัตถุมงคลนะคะ เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะ มานำเสนอให้กับทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักและมีจิตศรัทธาในวัตถุมงคลนะคะ ให้ได้รับชมกันนะคะ เล่มนี้นะคะ เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพ ด้ามเป็นงอสระอานะคะ ฝักไม้รัดด้วยทองเหลืองฝาบาทนะคะ ความยาวด้ามรวมฝักนะคะ อยู่ที่เก้านิ้วนะคะ ความยาวเฉพาะใบประมาณห้านิ้วนะคะ ใบมีดตอกเป็นลาย นาคเกี้ยวหรือว่านาคสมพงษ์นะคะ ใบมีดเหล็กสวยสมบูรณ์นะคะเล่มนี้ อยู่ข้างมีดนะคะยังสนิท ก็อีกสองอย่างนะคะ จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ตะกรุดก็ทำจากงอสระอานะคะ แล้วก็มีรอยจานของหลวงพ่อทั้งสองด้านเลยนะคะ นะคะ ด้านนี้แล้วก็ด้านนี้นะคะ รอยจาน ก็หัวท้ายก็จะเป็นเงินและก็นาคนะคะ สองข้างเลยนะคะ นี่ก็ตะกรุดที่ร้อยไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็เหมือนจะมีรอยจานของหลวงพ่อทุกป้องนะคะ นี่นะคะ มันจะเป็นรอยจานนะคะ นี่ค่ะ ตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะ แท้ทันหลวงพ่อปลุกเสกแน่นอนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ ถ้าท่านใดสนใจอยากจะบูชานะคะ ก็โทรหรือแอดไลน์มาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ สี่ แปด เจ็ด นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะ สำหรับนี้ก็ฝากกดติดตามให้ช่องราตรีมีดหมอด้วยนะคะ แล้วก็ท่านใดที่กดติดตามก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ